สวัสดีค่ะผู้ชม
สวัสดีครับผู้ชม
กล้าหันไปมองด้วยสิครับ
สวัสดีครับผู้ชม
ตั้งยกมือไหว้ด้วยลูก
สวัสดีครับผู้ชม
ไม่ได้ครับ พูดแล้วยกมือไหว้ด้วย ทำยังไงดีครับ แล้วยกมือไหว้ทำไงลูกทำหล่อๆนะ เด็กดีของป้านะ ทำยังไงครับ สวัสดีทำมือหล่อๆสวยๆ ไม่อมนิ้วอย่างนั้นนะลูกอ่ะ
มันจะมีแค่แป้ง
อ่ะสวัสดีครับผู้ชมก่อน สวัสดีครับผู้ชม วันนี้กล้าจะทำอะไรครับ จะอ่านนิทานเรื่องอะไรนะลูก ความลับของต้นไม้วิเศษนะ
ต้องเอานี้
นี่ไง ความลับของต้นไม้วิเศษเนี่ยมันเป็นยังไงนะอู้น้ำเป็นเด็กช่างคิด อ๋อ นี่เขาชื่อน้ำนะ
คือน้ำ
ครับ ชอบเล่นสนุกและวิ่งซุกซนเนี่ย น้ำเป็นเด็กช่างคิด
ชม เป็นลูกเสือซน
ซนซนเหมือนกล้าหรือเปล่านะ
มันก็ยังไม่ได้ต้องซนนะ
อ๋อกล้าไม่ได้ซนใช่ไหมครับ
ใช่แต่นี้ซน
น้ำชน น้ำสน น้ำเป็นเด็กสนอ่ะพ่อแม่ของน้ำมีอาชีพขายต้นไม้ น้ำจึงรู้จักต้นไม้ทั้งหลายที่พ่อแม่เพาะไว้เป็นอย่างดี อ๋อ น้ำคุ้นเคยกับต้นไม้มาตั้งแต่เด็ก แต่น้ำก็อดสงสัยไม่ได้ว่าอะไรนะที่ทำให้ต้นไม้งอกงามและเติบโต
แล้วเติบโต
เป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงได้อย่างนี้ ต้องมีความลับซ่อนอยู่แน่ๆเลย นี่ไงน้ำเขานอนคิดเห็นไหม เนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่ๆใช่ไหมลูก
น้ำ น้ำ
น้ำเขานอนคิดว่า เอ๊ะทำไมต้นไม้พวกนี้ใหญ่จัง มันมีความลับอะไรอยู่แน่ๆเลย
<laughs>
กล้ารู้ไหมว่าทำไมต้นไม้ใหญ่อะทำไมต้นไม้ถึงใหญ่ได้อะกล้ารู้
ได้
เพราะอะไรลูก
เพราะ
เพราะมันกินอาหารเหมือนเราไหม
มันเราครับมันอันนี้มันคืออะไร
นกครับ
นกมันกินเยลลี่อันแดง
มันกินผลไม้บนต้นไม้เนี่ย
ไม่ใช่มันเป็ดกินอาหารจากไก่เลยอะ
ใช่ใช่มันก็แย่งอาหารไก่กินได้ด้วยเช้าวันหนึ่ง โอ้ นกน้อยร้องทักทายน้ำ อ๋อนี่ไงนกตัวนี้
ฟอง
สวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีจัง ฉันมีของฝากมาให้เธอด้วยนะ จากต้นไม้ใหญ่ในป่านู่นเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง สงสัยนกจะเอาผลไม้นี้มาฝากน้ำนะเอากล้าดูสิลูก ดูสิ เป็นยังไงบ้างทีนี้ โอ้จริงๆด้วยนกมาแล้วนกมาแล้วลูก นี่
ไง
นกคาบ กิ่งผลไม้มาให้น้ำใช่ไหมลูก
มาให้น้ำด้วย
นี่คือเมล็ดของต้นไม้วิเศษที่ต้นใหญ่ ฝากมาให้และเขาฝากบอกความลับด้วยว่า นกน้อยบอกความลับทีละข้อโอ้นี่ไงนี่ไงก้า นกน้อยบอกความลับของต้นไม้ใหญ่ละหนึ่ง นำเมล็ดของต้นไม้วิเศษไปปลูกในดินอ๋อนี่ไงนี่ไงข้อที่หนึ่งแล้วนะ มีกี่ข้อนะข้อที่สอง หมั่นรดน้ำทุกวันทั้งตอนเช้าและตอนเย็นก็เคยรดน้ำไหมลูก
มันรดน้ำ ก็คือรดน้ำแบบ
รดน้ำต้นไม้เคยไหมเคยไหมลูก อย่าเพิ่งกดเสียงลูก นะครับทีนี้ แล้วเมล็ดจะงอกขึ้นมาจากดินเป็นต้นกล้าเอ้า เป็นต้นกล้าเขียวๆนี่ไงลูกนะ ปิดก่อนนะครับลูกนี่
ใช่
คือข้อสองนะ โอ้นี่งอกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วทีนี้มาดูข้ออื่นซิข้อสาม มันข้อสามเขาบอกว่ามันพรวนดินและดูแลเอาใจใส่ให้ดีแล้วต้นไม้วิเศษจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆโอ้เริ่มโตเลยนะก้าดูสิลูกเห็นไหมครับ กึกกึกเห็นไหมเนี่ยเริ่มโตยังครับ
เริ่มโตแล้ว
ไหนต้นไม้เนี่ยโตขึ้นกว่าเดิมไหมทีแรกเท่านี้ใช่ไหมลูก
เท่านี้
มีกี่ใบอันนี้
หนึ่งสอง
ไม่อันนี้ใบยังเล็กๆมีกี่ใบ มีกี่ใบครับอันนี้
กิบ
เล็กๆ1 2 3 4 5เองแต่ทีนี้กี่ใบละ โอ้เยอะเลยนะ
1 2 3 4 5 6 7
โอ้โหเยอะจริงๆนะโอ้เขาบอกว่าต้อง
1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ครับโอ้โตขึ้นจริงๆและความลับข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ
1 2 3 4 5 6 7 8
กอดต้นไม้ทุกวันจนครบ 3 ฤดู
6 7 8 9 10 ลงน้อยบอก
นกน้อยบอก น้ำกอดต้นไม้วิเศษทุกวันตลอดฤดูร้อนอ๋อฤดูร้อนก็มีพระดวงอาทิตย์เห็นไหมลูกใช่ไหม
พาดวงอาทิตย์
อ๋อกอดต้นไม้วิเศษทุกวันฤดูฝนเป็นไงลูกมีฝนตกใช่ไหมมาดูซิฝนตกเป็นยังไงลูกมาดูสิครับ อุ้ยน้ำทำยังไงเวลากอดต้นไม้เวลาฝนตกทำยังไงครับ
ทำ
ใส่เสื้อกันฝนด้วยแล้วไปยืนกอดต้นไม้ใช่ไหมครับ
ยืนกอดต้นไม้มาหลับ
กอดต้นไม้วิเศษทุกวันตลอดฤดูหนาวโอ้โหฤดูหนาวเป็นยังไงครับใบไม้ก็ร่วงแล้วยังไง แล้วน้ำทำยังไงลูก น้ำใส่เสื้อกันหนาวแล้วมากอดต้นไม้เนาะ เหมือนกล้าห่มผ้าไว้เลยนะ ฤดูหนาวใช่ไหม เออนี่กอดต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย เออเก่ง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  อ้าวแล้วมาดูข้อสุดท้ายแล้วข้ออันนี้ละ ตอนนี้น้ำรู้ความลับที่แท้จริงของต้นไม้แล้วล่ะ ต้นไม้จะเติบโตได้ดีเหมือนมีเวทมนต์วิเศษก็เพราะความรักจากคนปลูกนั่นเอง จบแล้วครับ
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
ผู้ชมก็
กล้าอ่านจบแล้วครับ เรื่องอะไรนะ บอกชื่อก่อน
เรื่องพินิหารหานทองคำก็มันดับ
อ๋อ ยังไม่ได้อ่าน
ดอกไม้นะดอก
ความลับของต้นไม้วิเศษครับอันนี้
ความลับต้นไม้วิเศษอ่ะ ก็อ่านจบแล้วสวัสดีครับผู้ชมก็อ่านจบแล้ว
ไว้รอฟังเรื่องอื่นนะครับ ขอบคุณครับสวยๆก่อน
ขอบคุณครับ ต่อไปก้าหนาก็ปิด